สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกๆคนครับ คอหวยนักสืบเลขเด็ด นะ นักสืบ หวยเด็ดทุกๆสำนักนะที่มาเยี่ยมมาเยือนกัน วันนี้มาครบสิบหน่วยบนนะครับเป็นสูตรที่อาจารย์โพสต์ครั้งแรกครั้งโน้นก็สามสี่งวดนะ แต่ว่ามันเข้าทุกงวดนะ มีคนในห้อง วี ไอ พี ตามอยู่อาจารย์ก็คิดว่าไม่มาไม่มางวดแล้วก็มาอีก งวดนี้ก็เลยอดไม่ไหวจะต้องโพสต์ให้ดูกันทั่วหน้า ทุกคนแล้วก็ค่อยมาตัดดึงเลขเอานะ ดึงเหมือนดึง ดึงอะไรสักอย่างแล้วดึงออกมาให้ได้ครับ ดึงดึงควักควักออกมานะ หน่วยสืบสวนสอบสวนก็ต้องจับแก้จับดึง จับลูบล้วงสอบถามซ้อม นะ ทำทุกวิถีทาง นะครับ
ถึงขนาดต้องล้วงด้วยเหรออาจารย์เนี่ย ฮะ ล้วงแล้วทำอะไรอีกอะ
ล้วงแล้วก็ ซ้อม ซ้อมแล้วเอาน้ำกรอกปาก เว้ยสารพัดไม่อยากพูดตรงนี้เดี๋ยวหาว่าอาจารย์โหด หน้าตาซื่อๆใสๆอยู่ เดี๋ยวก็ก็ตกใจว่าทำไมจิตใจโหดเหี้ยมอย่างนี้
เหรอคะอาจารย์ เว้ยสิริเพิ่งรู้ วันนี้เองนะเนี่ยโอ้ยน่ากลัวจังเลย
ใช่แล้วอาจารย์โหดมานานแล้วไม่งั้นจะอยู่รอดเหรอ ไม่งั้นโดนเลขพวกนี้ถล่มทลายแย่แย่เลยนะ แต่บางครั้งก็แพ้ราบคาบเหมือนกันนะ ครับไปเลยไปสืบสวนกันหน่อย ป้าบก็ให้นี่ คือหน้าตากับสองสี่หกเจ็ด เจ็ดตัวนะเอาไว้เคลียร์เด่นสิบหน่วย แล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมีอะไร มาให้ดึงดึงตัดตัดลูบลูบคลำคลำเค้นเค้นแคะแคะเกาเกา แก้เหงาแก้เบื่อ นะ เผื่อจะได้ สามตัวตรงๆนะ หรือผิดหวังอีก บางคนนะ ไม่อยากจะคาดหวังมากนี่นะมาครบนะ สิบหน่วยครับออกสองสองเบิ้ลเบิ้ล งวดที่สองครับ นี่มาครบเจ็ดศูนย์ยังไง นี่นะเรามาเคลียร์กันนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยดึงค่อยทึงค่อยแงะค่อยแซะออกมาครับ นะ คนจะเล่นหวยก็ต้องใจเย็นๆนะครับ บางสูตรก็อย่าไปตัดหมดนะหลักสิบ หลักสิบบนงวดนี้อย่าไปตัดทิ้งนะอาจารย์ดูดูแล้วนี่ ถ้ามัน ไม่ดับจริงจะเสียใจเอานะ ค่อยๆคำนวณกันไปอีกทีนึงนะเดี๋ยวค่อยๆดูไปดูเลขครบสิบหน่วยก่อน นะ แล้วก็ให้ประจำหลักมาอีกทีนึงนะ ออกเจ็ดสองเห็นไหมครับมาครบ นี่ก็สี่ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์สอง ออกเจ็ดเก้าป้าบก็ให้นี่นี่
อุ้ยอาจารย์ชอบจังเลยสิริชอบอ่ะป้าบป้าบเนี่ย มันรู้สึกว่ามันได้ อารมณ์นะอาจารย์นะ
เฮ้ยสิรินี่ ชอบใช่ไหมป้าบป้าบนี่
มันรู้สึกดีอาจารย์นะ วิววิวยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
นั่นนะสิ นี่ก็มาครบครับออกหนึ่งเจ็ด นี่แน่ นี่ก็มาครบ ออกสองห้าครับ เนี่ยเรามีเลขมาครบแล้วเราก็ค่อยหั่นค่อยๆแซะออกไป ทีละตัวละตัวนะ อืม แล้วงวดที่สิบครับหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง สองสี่เนี่ยออกหกหนึ่งเห็นไหม จับไอ้มันคั้นไอ้ตายนะ จับจับลวงลวงควักควัก ดึงแซะแงะออกมาป้าบก็ให้นี่ ออกห้าศูนย์ตัวนี้นะ นี่ก็ใช่ครับสี่ห้าหก เจ็ดนี่ไง ออกเจ็ดห้านี่ ตัวเลขนี่เวลาถูกแล้วมันสะใจนะมันหนำใจนะ ถูกชะโลกกับหวยไหนก็ตามแซะหวยนั้นนะ เนี่ยอาจารย์ได้ฮานอยมาเป็นแสนเลยนะ แต่ว่าไม่เข้ามาสองสามวันแล้วเนี่ย ตอนนั้นฟันสองวันซ้อนเลย เกือบเกือบแสนเลยครับ จังหวะมันดียังไงก็ไม่รู้นะ พูดไม่ได้เลยพวกนี้นะ ชวนคนอื่นมาให้เสียวมั่ง กลับไม่เสียวตามนะ ไม่แตกนะ เราแตกแล้วแตกอีกแตกจนเพลีย คนอื่นมาตามมั่งไม่แตกอีก
วิตายอาจารย์แตกบ่อยเลยเลยเนี่ย โอ้ยบำรุงซะมั่งนะ
โอ้ยโนนอยโน่นไม่ใช่อาจารย์แตกแบบนั้นบ้าแล้ว สามห้าครับนี่มาครบนะ
อ๋อเหรอ คิดว่าน้ำอะไรแตกอย่างเงี้ย คิดว่าเหงื่อ ถ้าเหงื่อเสียเยอะนี่ ก็ต้องสปอนเซอร์ซ่าๆนั่นแหละอาจารย์เนาะ
โอ้ยสปอนเซอร์อย่างเดียวก็พออย่าไปเซ่อซ่าสิ ของก็เสียหายหมดนี่สิริ พูดจานะ ให้เกียรติ เขาหน่อยเผื่อเขาจะมาเป็นสปอนเซอร์ให้อาจารย์
สปอนเซอร์ อาจารย์ก็ไม่ถูกเหมือนกันแหละ
โอ้นะ เออโอเค นี่ก็ มาแล้ว นี่ก็เจ็ดเก้านี่ออกเก้าเจ็ดนะเนี่ยคนนี้ก็นี่นี่เนี่ยมากันดีจังเลยเนี่ย ศูนย์ห้านี่ก็มาเนี่ย นี่งวดที่แล้วนี่ก็เห็ด เห็ดจกเนี่ย
หกเจ็ด แหม มาผลอะไรตอนนี้เนี่ยคนกำลัง โอ้ยเสี้ยนเลขอยู่ เดี๋ยวถีบไปนู่นเลย
ว้าวทีเลียนี่ ลามปามอีกแล้วเนี่ย
สิริขอไปอาจารย์ เผลอลืมไป ถีบมาบ่อย
เออไปถีบใครมามั่งอะเนี่ย
ถีบไปทั่วแหละจักรยานมั่ง
นี่ครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสามห้าเนี่ย มันจะต้องมีอยู่ในเนี้ยสองตัวนะ หรือจะเหมามาสามตัวเลยก็ได้นะ อย่างงวดก่อนนั้นมาสองงวดก่อนโน้นนะ เก้าอ่อนนี่นะ อันนี้อ่ะห้าเก้าเจ็ดโอ้ย สามศูนย์แปดอันนี้มาสามนะ หนึ่งห้าเก้าอันนี้ก็มาสามนะ ศูนย์หกแปด อุ้ยตายไวกรีดนี่ก็มาสามตัว อุ้ยตาย นี่อาจจะมาสามตัวก็ได้ครับ เสียดายนะหนึ่งกับสี่ดับทุกหลัก มันดับออกไปแล้วอ่ะทีนี้ก็เหลือเจ็ดตัวนี่ เนาะ ตัดให้ขาดเลยจับจับจับ
อย่าไปเสียดาย
นั่นแน่
สิริร้องไม่เป็นหรอก
นะครับ เจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสามห้า นะค่อยๆหั่น ค่อยๆลูบไล้ ตัวที่ไม่สำคัญ ค่อยๆดึงออกมา ดึงออกมาดึงออกมาดึงมาดึงออกมาให้หมด ย้ายเหลือสักตัวนึงกองฉลากจะได้ พักพักผ่อนซะมั่ง
อ้าว ตายแล้วอาจารย์นี่ หาเรื่องไปให้พนักงานตกงานอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย ไม่เข้าท่าซะแล้ว
ไม่ใช่อย่างนั้น ก็ว่าถ้ามันไม่เหลือสักตัวเดียวก็จะไปเล่นมันเลย นะ มันจะต้องมีเหลือสองหรือสามตัวในนี้แหละ อุ้ยลิ้นเป็นเม็ดอีกแล้ว ไม่ได้เลียอะไรเลยนั่นเนี่ย ทำไมลิ้นอักเสบอีกแล้วเรา
สงสัยอาจารย์ร้อนนอกแน่ๆเลยอะเนี่ย
ร้อนใน อาจารย์ลิ้นพองทีไรร้อนในทุกที โอ้ยจะต้องไปหาเลียอะไรสักอย่างเลยล่ะ
บ้าเดี๋ยวไปจะเลียทั่วไปหมด
ไม่ใช่เลียไอติมมั่งหรือเลียยาเขียวนี่ มันแก้ร้อนใน คิดลุกอะไรต่างๆนานาก็ไม่รู้ เฮ้ยน่ากลัวคิดไปได้ยังไงก็ไม่รู้ แต่ก็อยากลองเหมือนกันนะ ลองเลียดูมั่ง
อะไรอาจารย์
ยาเขียวสิ ผสมน้ำแล้วก็ ค่อยๆเลียเลียเลียแล้วก็ซด แก้ร้อนใน เนี่ยครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีเงิน มีทอง มีทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ปรารถนาครับ ขอให้มีแต่ความสุขอย่าให้มีความทุกข์ จงยิ้มเข้าไว้ทุกวัน ยิ้มไม่ออกมาเปิดดูคลิปของอาจารย์ก็ได้นะ ไปดูข่าวแล้วไม่รู้หดหู่ใจเหลือเกิน รัสเซียยิงยูเครน ไปยิงเขาโอ้ไปถล่มทลายเขาประชาชนเดือดร้อน ไอ้สองตัวสามตัวนั้นนั่งกด นั่งสั่งอยู่ เฮ้ย เวรกรรม ของ มนุษยชาติบนโลกใบนี้นะ ยุคยุคนี้แล้วก็ไม่สมควรจะฆ่าแกงกันแล้วนะ อ้าวนี่มาถึงไหนแล้วเนี่ย มาครบสิบหน่วยบนนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับรักกันเยอะๆนะครับ นะเผื่อแผ่ความรักมาให้อาจารย์ด้วยนะครับ ทุกท่านก็ตั้งใจแน่วแน่นะ ถูกหวยถูกหวยกันครับทุกๆคน
นะคะขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวย มีเงินมีทองใช้เยอะๆจะได้มีความสุข ยิ้มแย้มทั้งวันเลยนะคะ
โอ้สิริอวยพรเป็นเหรอเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้โอเคนะครับสวัสดีครับทุกคน